สวัสดีค่ะเด็กๆ EP ที่แล้วนะคะ EP ที่แล้วพวกเราได้ดูในเรื่องของท่านาฏยศัพท์ภาษาท่าครูใส่ไปในเพลง วันทองสองใจนะคะแล้วก็เด็กๆเข้าไปดูกันเยอะเลยนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆเข้าไปด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ครูนะคะผู้สอนที่จะถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ให้พวกเรานะคะในเรื่องของภาษาท่านะคะเด็กๆก็นำเอาเหล่านี้นะคะไปใช้ได้ปรับใช้ในเพลงปลุกใจนะคะที่หนูใช้นะคะสมมุติว่านักเรียนจะใช้ท่ารักนะคะมือเราก็สองมือเนี่ยประสานกันนะคะเป็นท่ารักนะคะหรือว่าใช้ท่ามองหาเราก็อาจจะใช้ท่ามองนะคะมองหา นะคะ ท่ามาลายท่าหายไป นะคะมาลายหรือว่ามาหาเราก็ใช้มือดึงมานะคะดึงมาบริเวณนี้นะคะหรือว่ามานะคะหรือว่าท่าไป นะคะไป นะคะหรือว่าท่า ตกใจนะคะเราใช้ท่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคำถามเหมือนกับท่าไฉนไฉน นะคะหรือแม้กระทั่งนักเรียนจะเอ่ยถึงใครคนหนึ่งสมมติว่าเป็นเธอ นะคะหรือว่า เธอนะคะหรือแม้กระทั่งนักเรียนจะใส่ท่ารำในเพลงลมสมมุตินะคะนักเรียนก็อาจจะกล่าวถึงลม ลม เจ้า เอ๋ยอย่างเงี้ยนะคะฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยเวลานักเรียนจะใส่ลงไปในท่ารำนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านะคะในคลิป EP 1 มีอยู่แล้วนะคะนักเรียนสามารถดึงได้เลยนะคะหรือว่าเราช้อนมือขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆประมาณว่า เชิดชูนะคะในท่ารำนะคะหรือว่าท่าปกป้องนะคะคุ้มครองนะคะอะไรเงี้ยหรือว่าร่มเย็นนะคะเราก็ใช้ท่านี้ได้ นะคะทีนี้สมมุติว่านักเรียนจะใส่ท่ารักหรือว่าท่าห่วงใยนะคะรักห่วงใย นะคะท่าคิดถึง นะคะหรือว่าถ้ามาพบเจอกัน ถ้าเราโศกเศร้าเสียใจก็มือประสานที่หน้าขา นะคะหรือว่าอาจจะสะดุ้งตัว นะคะถ้าลำบากตรากตรำก็เราอาจจะมือเนี่ย ลงไปที่ฝ่ามือนะคะกำแล้วก็ลงไปที่ฝ่ามือนะคะหรือว่าหมดสิ้นจากไปนะคะอย่างเงี้ยนะคะหรือมาลายไป นะคะถ้าห้ามถ้าปฏิเสธ นะคะถ้าหลั่งไหล นะคะหลั่ งดินเราก็ลากมือมานะคะหลังดินนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ดูตัวอย่างนะคะคลิปที่ครูจะทำให้พวกเราดูนะคะก็คือเพลงลมนะคะก็เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็ พี่ๆของเราม.5 นะคะเอาไปทำเป็นคลิปต่อๆกันนะคะอัดเป็นวิดีโอแล้วก็ลงในช่องของ Kru Pu Channel ด้วยนะคะหนูสามารถเข้าไปดูติดตามพี่เขาได้นะคะพี่เขาทำทั้งหมด14ห้องนะคะแล้วก็มีชิ้นงานที่ได้รางวัลที่1ลำดับที่ครูจัดให้นะคะเขาก็ใช้เพลงลมนะคะในการประกอบท่ารำแต่ว่าครูก็ยังไม่ได้เฉลยบอกเขาว่าท่านี้น่าจะใส่อย่างนี้แต่ว่าในความพยายามในเนื้องานที่เขาทำออกมาเป็นช็อตช็อตช็อตเนี่ยครูถือว่าโอเคแล้วนะคะแต่อันเนี้ยครูจะทำให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างว่าถ้านักเรียนจะใส่ท่าลงไปในเนื้อเพลงนะคะให้นักเรียนใส่ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะไม่ได้บอกพี่เขาว่าผิดหรือถูกนะคะเพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนดูให้มีความเหมาะสมได้แต่ว่าเนื้อเพลงกับท่าที่เราใส่เนี่ยให้มันสอดรับแล้วก็มีความเหมาะสมกันนะคะเราก็จะสนุกนะคะกับท่ารำภาษาท่านาฏยศัพท์ที่สอนนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในเพลงปลุกใจในหน่วยที่จะเรียนของครูต่อไปนะคะ มาชมคลิปเพลงลมกันนะคะ